ถอนได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวน 90 wallet นะครับผมได้ทำการถอนเข้า truemoneywallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมช่อง Super Guy ได้เช่นเคยสำหรับผู้ที่จะหาเงินออนไลน์นะครับผมเข้า wallet ก็เจ้าตัวนี้ก็เป็นแอป ที่เหมาะสำหรับมือใหม่แล้วนะครับ สามารถที่จะทำแบบสำรวจเพื่อเอาคะแนนไปแลกเป็น wallet กันได้นะครับสำหรับใครอยากดาวน์โหลดเนี่ยสามารถตามโหลดกันใต้คำอธิบายและในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็ตัวยอดตรงนี้คือยอด90 wallet นะครับ2ยอดเป็น 180 wallet นั่นเอง ซึ่งได้ทำการถอนได้ตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็ได้ทำการสัญญานะครับ เมื่อคลิปก่อนนะครับ ก็จะแจกเป็น wallet สามารถรับตอนนี้ได้เลย ก็เจ้าตัวแอปนี้นะครับ เราสามารถทำแบบสำรวจซึ่งคะแนนจากทางด้านขวาเนี่ยไปแลกเป็น wallet ได้นะครับ หรือของรางวัลต่างๆนะครับ ตรงนี้เลย 5 สิ่งของต้องการนะครับ หรือ 5 รางวัล เป็นกระเป๋าเงินดิจิตอล e-wallet หรือ truemoneywallet นะครับบัตรเงินสดบัตรเติมเงินไลน์ Shopee Voucher และ Lazada Voucher นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็จะมีอยู่ 3 ราคาให้เราเลือกเลยนะครับ ผมก็จะเป็น 90 บาท 110 บาท 300 บาทนะครับ ผู้ดาวน์โหลดใหม่ผ่านลิงก์ผมได้รับส่วนลด 10%เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอกราบสวัสดีนะครับ แล้วก็ฝากการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย